สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถ้ารักชัยพลจริงต้องรักมือน้อยๆของยายแตน ที่ไม่เคยปล่อยชัยพลไม่ว่าจะยามไหนสุขหรือทุกข์ คนที่อยู่กับชัยพลมาตลอดไม่ว่าจะมีฝาบ้านไหม คือยายแตนนะคะ หยุดแทรกแซงครอบครัวคนอื่นปล่อยให้เขาแก้ปัญหาภายในระหว่างพี่ๆน้องๆตามประสาคนในครอบครัว คนนอกอย่าเสือกเลยเรื่องจะบานปลายสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วท่องไว้คนนอกคนนอกคนนอกไม่เสือกสิจ๊ะ ซึ่งโพสต์นี้นะครับ ได้แนบภาพเป็นการโพสต์ข้อความจากกลุ่มอื่นนะครับโดยมีข้อความดังนี้ หยุดสนับสนุนสินค้ากับญาติพี่น้องป้าแตนทุกคนจนกว่าบักแต่จะออกมาขอโทษกับคอนเทนต์เหี้ยๆของมัน ไปซื้อไปสนับสนุน ในนามยูทูบเบอร์สายลุงจะไม่เสียความรู้สึก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่านกแสกไม่ช่วยแล้วยังจะทำลายครอบครัวชัยพลอีก ไอ้ที่มันโพสต์มันเม้นก็คืออวตารนกแสกทั้งนั้นแหละครับ อยากจะสร้างตัวเองให้มีตัวตนแต่ตัวเองลืมไปว่ายังใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าอยู่เลยครับถัดมานะครับบอกว่าน่าเบื่อหน่าย ไก่นกถัดมานะครับบอกว่าพวก FC แก้ปัญหาในครอบครัวตัวเอง ก่อนดีกว่าไหมครอบครัวเขาแก้กันเองห่างได้ห่างนะคะคุณถัดมานะครับบอกว่าไงชัยพลจะปล่อยให้คนนอกครอบครัวมาปั่นสร้างปัญหาให้อีกนานแค่ไหนถัดมานะครับบอกว่า น้าแต่ทำคลิปว่าอีจุดๆถัดมานะครับบอกว่าอ้าวเกี่ยวไรกับลุงเนี่ย อันธพาลแล้วถัดมานะครับบอกว่าจริงจ้าป้าความมั่นคงของยายแตนนี่แหละ ที่ทำให้เชื่อในความบริสุทธิ์ของชัยพลถัดมานะครับบอกว่า นกแสกมันต้องการทำลายป้าแตนตลอดเวลาแต่ชอบอ้างว่าช่วยชัยพล ตกลงมันทำเพื่อตัวเองล้วนๆถัดมานะครับบอกว่า แล้วเลิกดูดคลิปเข้าไปหากินด้วยนะความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับเห็นว่าอีก4วันจะไปกกอกฝากชัยพลช่วยบอกตัวแทนขายครีมคนนี้ ที่ด่าทนายตั้มรายวันกล่าวหาว่าทนายตั้มเลือกทำแต่คดีดังหิวแสงหาเงินไม่เคยช่วยเหลือประชาชนจริงๆฝากชัยพลบอกลาเต้ด้วย ว่าชัยพลเองนั่นแหละเป็นคนไปขอให้ทนายตั้มช่วยรับทำคดีนี้ให้ ไม่ใช่ทนายตั้ม โดดเข้ามาเกาะ ขอทำคดีเพราะหิวแสงและชัยพลไม่ได้จ่าย เงินจ้างทนายชัยพลน่าจะต้องบอกให้ยูทูบเบอร์ ที่เข้าใจผิดทนายตั้ม แล้วคอยกระแนะกระแหน หลายๆคนเข้าใจ ได้เสียทีและให้ทนายได้ทำหน้าที่อย่างสบายใจว่า จะไม่มีพวกสวะชั้นต่ำที่ไหนมาคอยใส่ร้ายด่าทอให้เสียกำลังใจ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าอยากเอาส้นจุดๆๆน้อยๆของเราถีบหน้ามันจังเลย ถัดมานะครับบอกว่า สงสารส้นจุดๆๆค่ะ แค่ช่วยกระจายข่าว มันน่ะฝากแม่ค้าในตลาดแถวอยุธยาก็พอค่ะว่าคนใส่หน้ากากที่สร้างภาพแจกของวันก่อนมันเป็นมิตรจุดๆๆถัดมานะครับบอกว่า ชัยพลเป็นพระเตเมใบถัดมานะครับบอกว่าใบแล้วได้ทุกทางก็ต้องใบสิครับถัดมานะครับบอกว่าแต่เราจะทนได้หรือคะ มันด่าทนายขนาดนี้ถัดมานะครับบอกว่า จะใส่หน้ากากไปเดินที่กกอกเหรอ นิกกี้เตรียมตัวเด้อถัดมานะครับบอกว่าคนแบบนี้ถึงชัยพลจะพูดจะบอกอะไรนางก็คงไม่สนแน่ๆค่ะ นางน่ะแหลจนเป็นสันดานแล้วชัยพลบอกอย่างหนึ่งนางก็คงพูดอีกอย่างหนึ่งแน่นอนค่ะถัดมานะครับบอกว่าเฮ้อเฮ้อ คนช่วยต้องคอย ฟังมันด่ารายวันชัยพลไงบอกหน่อยความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาตรงๆลาเต้ควรจะหุบปากเพราะตอนนี้ลาเต้กำลังเสือกเอาดราม่าครอบครัววิภากับหลับโพไปพัวพันกับคดี เพราะ มิจฉาทิฐิว่ากูเก่งกูดีกว่าคนอื่น กูปิดหน้าใครเอากูเข้าคุกไม่ได้ แต่ใครจะเดือดร้อนเพราะมิจฉาอัตราของตนลาเต้ไม่เคยสน สิ่งที่น้าแต่ กำไว้ไม่ใช่เรื่อง จะมาพูด เอายอดวิว แบบนิทานไอซอที่ลาเต้ธนันมุนี เอามาเล่ากันเพื่อเรียกยอดวิวเล่นๆไม่มีค่าทางคดีใดๆเลยแต่สิ่งที่น้าแต่มีนั้น มีค่าทางคดีและสำคัญ จำเป็นในการเบิกความชั้นศาล ไม่ใช่ชั้นสอบสวนดังนั้นลาเต้น่าจะหุบปากไปซะ อย่าทำให้ คดีมันยุ่งยาก ทำงานลำบากมากขึ้น ขืนลาเต้แหกปากอีก แล้วเราต้องเสียพยานปากน้าแตไป คนเดือดร้อนคือชัยพล อีฉันเตือนนิ่มๆ แบบคนที่รู้ว่าอะไรควรพูด ไม่ควรพูดแค่ไหน บางทีหากลาเต้อยากช่วยให้ชัยพลจริงๆน่ะ หุบปากบ้างนะ น่าจะช่วยชัยพลได้มากกว่าที่เป็นอยู่ ยกเว้นลาเต้มีคลิปดิ้นได้ เห็นหน้านายแม่ นายพ่อ ตอนอำพรางศพ ชมพู่ จริงๆน่ะ ดังที่คุย ลาเต้ มีคลิปนี้จริง อย่าว่าแต่ปากคำของน้าแตจะไม่สำคัญเลย คลิปเดียวนี่แหละ ตีแตกได้ทุกอย่าง กระทั่งนิติวิทยาศาสตร์แบบซินโคตรอน ว่าแต่ลาเต้มีจริงไหม คลิปดิ้นได้เห็นจะๆที่ว่า หรือจะเหมือนมังกรเลข 8 วันที่ 8 เดือน 8 หรือเหมือนกับเรือจากเกาะกูด ตอบได้ไหมลาเต้ ตอบไม่ได้ก็หุบปากไปซะ คดีนี้ยังต้องการพยานที่มีค่ามากกว่า อีจุดๆๆทิ้งลูกทิ้งผัวหนีคดีเพรลานี้ อีฉันมองว่าน้าแต่มีค่ากว่าอีจุดๆๆแน่นอนค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ หนึ่งในพวกอวดรู้ว่ามีหลักฐานเป็นคลิป เห็นหน้าคนร้ายอุ้มชมพู่ขึ้นเขาไป อำพรางศพชัดเจน ลุงรอดแน่ๆ ส่งหลักฐานให้ผู้ใหญ่แล้ว นี่พวกโม้ด้วยไหมคะ เห็นอวดโม้ตั้งแต่คดียังไม่ถึงมืออัยการว่ามีหลักฐานแน่น มีของดีกว่าที่ทนายตั้มมี แต่ไม่ส่งเสียที จนอัยการสั่งฟ้อง นี่ไม่ใช่นกแสกเองหรือคะ นิทานไอซอนั่นไง มีคลิปดิ้นได้ FBI กำลังลงพื้นที่ สอบทางลับนั่นไง ไม่ใช่พวกจะแฉแฉ แล้วแน่นิ่งให้ชัยพลโดนสั่งฟ้องหรือคะ ตอบหน่อยแสก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าวันหยุดตามติดอีเต้ที่หนึ่งจ้า ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้อีจุดๆๆกำลังไลฟ์ทะเลาะกับคลิปน้าแตอยู่จ้า ถัดมานะครับบอกว่าเอาจริงๆนะ ป้ามองว่าเป็นเรื่องทะเลาะในครอบครัว ป้ามองว่าพิลึกทั้งคู่ไม่ใช่เรื่องจะไลฟ์แย้งกันควรจะเป็นการเดินไปคุย มันเลยกลายเป็นสาวไส้ให้กากิน กลายเป็นการทำคอนเทนต์ให้ YouTube ได้มีม่องหากินกันไป อีกหลายคลิป และคิดว่าให้คุยกันเองลาเต้ ไม่ควรจะเข้าไปทิ่มแทงสั่งสอนเสือกเรื่องครอบครัวเขา นี่พาเอาสมุนถล่มด่ายายแตนกันใหญ่ ถัดมานะครับบอกว่า มันไปสั่งสอนเขาหลายๆเรื่อง ไปต่อว่ามีข้อมูลไม่ให้ตำรวจปล่อยให้ตาพลโดนหมายจับ อีจุดๆคลิปของจุดๆเห็นหน้าชัดกว่าของน้าแตนะ มึงอย่าด่าเพลินดิ คลิปนายซออยู่ไหน ถัดมานะครับบอกว่า มันเองก็อยากด่าป้าแตนอยู่แล้วล่ะค่ะป้า จริงๆน่ะยกตาพลให้มันไปเลยก็ได้นะ ไปช่วยกันใช้หนี้อีอี